Okay. Yeah.
สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับผมนะครับคลิปนี้ต่อเนื่องเลยนะครับ เรื่องคำว่า เขมร ปรากฏตอนไหน คำว่าเขมรนี่มาจากไหนเมื่อใดจึงเป็นเขมร และเขมร ก่อนที่จะพูดต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เป็นกำลังใจแล้วก็ติดตามเสมอมานะครับผมนะครับขอบคุณมากครับใครยังไม่กดติดตามนะครับฝากด้วยนะครับกดติดตามเพื่อจะไม่พลาดเรื่องดีๆนะครับที่จะนำมาฝากนะครับผมนะครับขอบคุณมากครับ ต่อจากคลิปที่แล้วนะครับนะเกี่ยวข้องกับการพูดถึงอาณาจักรฟูนัน อาณาจักรเจนละ อาณาจักรพระนคร นะครับแล้วก็แตกสลายไปนะครับเพราะว่า ถูกกองทัพที่เกรียงไกลจาก อยุธยา เรียกว่ามายึดไว้หมดเลยที่ว่ามาทั้งหมดนะ นะครับยึดหมดเลย นะครับยึดแล้วนะฮะยึดไปยึดมานะครับ เรียกว่ามันมีจุดหนึ่งนะครับที่ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องจากมีจักรวรรดิล่าอาณานิคมจากยุโรปนะครับ เข้ามาทางอินโดจีนนะครับ แล้วก็มีเหตุที่จะต้องสละ ต้องสละการสละนะครับให้เขมรเนี่ยมีอิสรภาพจากประเทศไทยหรือสยามนะครับส่วนจากนั้นไปเขาก็ตกเป็น เมืองขึ้นของฝรั่งเศส ต่อไป นั่นคือสิ่งที่เรารู้ คำว่าเขมรเนี่ยมันมาจากไหนผมขอยกนะครับคำเขียนของกองบรรณาธิการศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็แล้วกันนะครับผู้เขียนได้เผยแพร่เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบ มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ คำว่าเขมรนะครับที่คนไทยใช้เรียก ผู้คน และประเทศ กัมพูชากันอย่างติดปากนั้นน่ะมีที่มา หรือเก่าแก่แค่ไหน อันหนึ่ง ชาวกัมพูชาที่เรียกตนเองว่า เขมละอันนี้เป็นภาษาเก่านะครับ หรือเปลี่ยนมาเป็นขแมในปัจจุบันนะครับเป็นคำเดียวกันหรือมีรากทางภาษาเดียวกันหรือไม่ นี่คือผู้เขียนได้ทิ้งเป็นประเด็นไว้นะครับ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สันติ ภักดีคำนะครับได้อธิบายเรื่องนี้ไว้ในหนังสือเขมรใช้ไทยยืมนะครับ ว่าหลักฐานการเรียกชาวกัมพูชาว่าเขมรน่ะนะครับ ซึ่งเก่าแก่ที่สุดเท่าที่มีการค้นพบในปัจจุบันก็คือหลักศิลาจารึกเขมรสมัยก่อนพระนครก็คืออาณาจักรพระนคร ซึ่งเริ่มต้นเมื่อปีพศแปดร้อยสอง ราวๆประมาณศตวรรษที่สิบสองนะครับได้แก่ศิลาจารึก เค เอ จุดหกสี่ พบที่บ้านเมรบ หรือวงเล็บว่า เมรุปนะครับ ตำบลโรกาอำเภอ เปียเรียง จังหวัด ไพรแรงน่าจะเป็นชื่อที่กัมพูชานะครับ กล่าวถึงทาสชาวเขมรโบราณไว้ ดังข้อความในบรรทัดที่สิบสามว่า วงเล็บสิบสามนะครับ เป็นภาษาคล้ายๆภาษาบาลีทีเดียวนะเขียนนะครับเดี๋ยวพยายามจะอ่านนะ กุลมะ เกมระ โคโต ในบทความนี้เขาบอกว่าคำว่าเขมรเนี่ย เป็นการกล่าวถึงทาสชาวเขมร คำที่ปรากฏคำว่าเขมรเนี่ยนะครับหรือวิเคราะห์แล้วน่าจะเป็นคำว่าเขมรเนี่ย เป็นการกล่าวถึงทาสชาวเขมรโบราณ นี่นะฮะ เกมระเนี่ยนะฮะเกมระเนี่ยนะครับเอามาดูฮะโอ้โหนะฮะในภาษาเขมรสมัยก่อนพระนครนะครับตรงกับคำว่าเขมระ คือมันมีจุดนะครับเขมระ นะครับในภาษาเขมรสมัยพระนครเมื่อถอดความหมายคำว่า กุลมะ เกมระ น่าจะแปลว่า ข้ารับใช้วงเล็บที่เป็นชาวเขมร ในคือเรียกตนเองว่า เกมระมาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่สิบสองนั่นเอง นี่ครับ คำแปลคำว่าเขมรเนี่ยกลายเป็นว่าแปลว่า คนรับใช้ อ่าแล้วเขมรแปลว่าอะไรนะครับลองมาดูนะครับ นอกจากจารึกดังกล่าวแล้วยังปรากฏการใช้คำว่าเกมระในภาษาเขมรสมัยก่อนพระนครว่ามีวิวัฒนาการทางเสียง ทำให้เสียงกอไก่ในภาษาเขมรสมัยก่อนพระนคร กลายมาเป็นขอไข่ ในสมัยพระนคร กอไก่ก่อนสมัยพระนคร แต่พอมาในสมัยพระนครกลายเป็นขอไข่ นะครับ คำว่าเกมระ จึงค่อยๆกลายเป็นคำว่าเขมรหรือเขมระ นะครับในสมัยพระนครและมีการใช้คำนี้ในศิลาจารึกอย่างน้อย จำนวนสองหลักก็คือจารึก เค จุดสามหกหก กล่าวถึง ไตเสาเขมระ นะครับอันหมายถึง ค่ารับใช้หญิงเสา คือเสานี่เป็นชื่อผู้หญิงชาวเขมรนะครับ นะฮะนั่นคือที่ไปที่มาของคำว่าเขมรนะนะครับดังนั้นเวลาเราดูข้อมูลทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นตำราของไทยอะไรของไทยเนี่ยเพราะว่ามันเป็นการเรียบเรียงในปัจจุบันปัจจุบันคือกัมพูชาปัจจุบันคือเขมรอยู่แผนที่ปัจจุบันนี่นะฮะแล้วกำลังเขียน ไปในอดีต เมื่อเขียนไปในอดีตปุ๊บ ก็จะต้องถามเขาว่าเขมรปัจจุบันเนี่ยเขมรคือใคร เขมรมาจากไหน เหมือนกับว่าไทยมาจากไหนเนี่ยพอเป็นการหาย้อนไปเนี่ย เวลาไปเขียนใน ที่ต่างๆก็บอกว่าเขมรคือใครประวัติของเขมรคือใครก็คือจะพูดในที่อยู่ปัจจุบัน ก็ต้องสันนิษฐานไว้ว่าเมื่อเขายังอยู่ในปัจจุบันในที่ดินตรงนั้นเนี่ย ก็แสดงว่า ไปไล่ดูซิว่าในที่ดินตรงนี้เนี่ยมันเคยมีใครมาอยู่อาณาจักรไหนมาอยู่ลองไล่ไปซิแบบนี้นะฮะ คล้ายๆว่ามันมีที่ดินตรงหนึ่ง มันมีครอบครัวหนึ่งสร้างไว้อยู่ ก็ต้องไล่ว่า ครอบครัวนี้มาตั้งตั้งแต่เมื่อไหร่ <laughs> ประมาณนั้นนะ นะฮะ เออนะฮะนั่นคือที่ไปที่มาของคำว่าเขมรที่ตั้งของกัมพูชาปัจจุบันก็ไล่ไปไล่มาว่าอ่ะมันเป็นพื้นที่ของตั้งแต่สมัย ตั้งแต่พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดอ้าวพอไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่ขอมตั้งแต่ อาณาจักรเจนละตั้งแต่อาณาจักรฟูนัน ทีนี้พอไล่ไปแล้วมา ก็เลยคิดว่าอ๋ออาณาจักรฟูนันก็คือเขมร นั่นคือที่ไปที่มาของคำว่าทำไมเขมรจึงคิดว่าพวกเขาเนี่ยมาจากเผ่าพันธุ์ที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อน เจริญรุ่งเรืองจนเรียกว่าไม่รู้จะเจริญรุ่งเรืองยังไงแล้วนะ ในความหมายนี้นะนะจริงๆแล้วอย่างที่ว่านะครับเขมรเนี่ยมันเป็นชื่อเรียกของคนกลุ่มหนึ่ง ที่แทรกซึมอยู่ในอาณาจักร เพราะอาณาจักรก็หมายความว่าเหมือนสมัยนี้ก็คือเช่นจังหวัดนั้นจังหวัดนี้จังหวัดนู้นจังหวัดนู้นจู่ๆก็มีคนมายึดจังหวัดนู้นเพื่อให้เป็นประเทศ นะถูกต้องนะฮะ แต่คำว่าจังหวัดเนี่ยมันน้อยไปแต่ต้องพูดถึงระดับการเกณฑ์คนเพื่อไปยึด ประเทศสลาดนั้นประเทศนั้นประเทศนี้ นะครับเดิมทีเนี่ย ถ้าที่ดินตรงนั้น คือกัมพูชาถ้าจะตั้งชื่อนะ แต่คือกัมพูชาก็มีที่มาที่ไปอีกนะครับเป็นการเรียกตามชื่อเมืองสองเมือง นะครับก็ทำให้เกิดได้คำว่ากัมพูชามาแทนนะครับ ดังนั้นเท่าที่เห็นอยู่ก็คือการเรียกคำว่าเขมรเนี่ยเป็นเรียกตัวบุคคลเช่นเนี่ยมาจากเผ่านั้นน่ะ ที่เป็นคนใช้เนี่ย เป็นเขมรเนี่ยแบบนี้เป็นการเรียกตัวบุคคล นะฮะเป็นการเรียกตัวบุคคล เช่นคนรับใช้เขมร เขมรแปลว่าคนรับใช้เนี่ยมันก็เลยงงในจุดนี้นะครับ ในความหมายนี้นะครับเพราะว่าคำที่เขาใช้และไปค้นพบในหลักศิลาจารึกเนี่ย นะครับ มันหมายความว่าเช่นไตเสาเขมร แปลว่าคนรับใช้หญิง ชื่อเสา แบบนั้นนะ นี่คือที่ไปที่มาของเขมรนะครับก็มีใน มีพูดไว้ในหลักศิลาจารึกเหมือนกับว่ามันไม่มีความสำคัญที่จะเป็นคำยิ่งใหญ่ไม่มีใครที่จะเรียกตัวเองว่าเขมร ในสมัยนั้นนะ มันเป็นการพูดถึงตัวบุคคล ซึ่งไม่ใช่ประเทศ ซึ่งไม่ใช่ประเทศ ดังนั้นจะให้เขมรเป็น ฟูนันจะให้เขมรเป็นเจนละจะให้เขมรเป็นขอมไม่ได้หรอก ถ้าคิดตามผมนะเออเพียงแต่ว่าเมื่อปัจจุบันเนี่ยถูกเรียกว่าเขมรอยู่ในนั้นน่ะ จนชาวเขมรเขาบอกอย่าเรียกเขมรเขมรเรียกผมกัมพูชานั่นแหละครับ เพราะว่าหมายความว่าเหมือนคนรับใช้อ่ะ ในความคิดของเขาดังนั้นคำว่ากัมพูชาก็คือเป็นชื่อที่ มาจากเมืองสองเมืองเท่าที่ผมดูนะรายละเอียด นะครับ ดังนั้นคำว่าเขมรจึงไม่ปรากฏอยู่ในสมัยฟูนันนะฮะไม่ปรากฏอยู่ในสมัยเจนละไม่ปรากฏอยู่ในสมัยพระนคร นะครับซึ่งพระนครเองเพิ่งมาเปลี่ยนจากกอไก่เป็นขอไข่ ดังนั้นสิ่งนี้มันเหมือนกับว่าเหมือนเขมรกำลังเคลมไปในอดีต ถึงขนาดว่าจะเอาเขมรทั้งหมดคืออาณาจักรฟูนันคืออาณาจักรคนใช้เหรออาณาจักรเจนละคืออาณาจักรคนใช้เหรอขอมคืออาณาจักรคนใช้เหรอ ไม่น่าจะใช่นะครับหวังว่าจะเข้าใจนะครับผมพูดในข้อมูลที่ปรากฏนะครับหาใช่มีเจตนาใดๆไม่นะครับเพราะว่าผมจะหมายความว่า อาณาจักรหนึ่งอาณาจักรใดที่เขามีการรวบรวมเมืองต่างๆมาแล้วก็มา ดูแลปกครองเนี่ย เขาไม่รู้หรอกว่าตรงนั้นคือเป็นคนไหนคนไหนอย่างไรเพราะว่า มีทั้ง ผู้ที่อยู่ในลุ่มแม่น้ำโขงที่เป็นกัมพูชาปัจจุบัน ยังเป็นผู้ที่อยู่ในพื้นที่เวียดนามใต้ ยัง มาถึงภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่เป็นของไทยปัจจุบัน ยังรวมไปถึงบางพื้นที่ในลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ยังรวมไปถึงภาคใต้ทั้งหมด ไปถึงแหลมมาลายู นั่นคืออาณาจักรฟูนัน แต่พื้นที่หนึ่งที่อยู่ในกัมพูชาปัจจุบันกัมพูชาก็เลยคิดว่าตัวเองคือฟูนัน และ กษัตริย์ทุกพระองค์ครับมีชื่อที่ไม่ใช่ชื่อภาษาเขมร นะครับ ไม่ใช่ชื่อภาษาเขมรส่วนภาษาเขมรมาเมื่อไหร่ก็คือมันเป็นภาษาหนึ่งในการสื่อสาร เป็นภาษาหนึ่งในการสื่อสาร แต่พอไล่ไปไล่มาเนื่องจากถามว่า คนที่อยู่ในพื้นที่นั้นเขาพูดภาษาอะไรอยู่ ก็เลยพูดว่าอ๋อภาษาเขมรก็เลยใช้ภาษาเขมรมาตั้งแต่อาณาจักรนู่นละมั่งแล้วก็ ทุกอย่างก็จะเป็นเขมรนะ ขอมก็เป็นเขมรขอมนี่เจริญรุ่งเรืองนะครับฟูนันเจริญรุ่งเรืองนะจนถึงสมัยพระเจ้า ชัยวรมันที่เจ็ดก็มีแต่เจริญรุ่งเรือง แล้วทำไมพระเจ้าชัยวรมันจึงบอกว่าให้มีพระราชพิธี ณ เสด็จ นำชาวเขมร ทั้งสี่ ผู้ซึ่งได้รับ การรบเพื่อรักษาความมั่นคง อันนี้ชัดไหมฮะแม้แต่หลักศิลาจารึกในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดเนี่ย ก็ยังเขียนว่าพิธีนั้นน่ะเพื่อจะนำชาวเขมรสี่คนน่ะ ไปทำนั่นทำนี่ เพราะว่าช่วยรบน่ะ ก็แสดงว่าพระเจ้าชัยวรมันและเมืองของพระเจ้าชัยวรมัน นะครับอาจจะปกครองชนกลุ่มหนึ่งที่เรียกเขมรอยู่ นะครับอันนี้ชัดเจนนะอันนี้ชัดเจนนะครับดังนั้น ในความหมายนี้เองนะครับ เขมรนะครับก็คือชนกลุ่มหนึ่งที่อยู่ในการดูแลการปกครอง ในการใช้ในการทำงานในการพารบของกษัตริย์สมัยนั้น และก็ยัง มาเป็นเมืองขึ้นต่อเมื่อ พระเจ้าชัยวรมันนะครับเรียกว่าได้สวรรคต นะ ดังนั้นในพื้นที่เหล่านั้นก็เสื่อมลง ไม่ใช่คำว่าเขมรเสื่อมขนาดหลักศิลาจารึกยังไม่ได้บอกว่าเขมรคือ คือเจ้าของเมืองนะนะฮะดังนั้นอันนี้ พูดไปด้วยความสัตย์จริงนะครับด้วยหลักฐานนะครับทำให้เห็นว่า หลังจากนั้นเมื่อเสื่อมของพระเจ้าชัยวรมันนะครับ ก็ตกเป็นเมืองขึ้นของอยุธยา และก็ตกเป็นของอยุธยาคือของไทย ถ้าจะใช้คำว่าไทยก็คือแสดงว่า พื้นที่ของกัมพูชาก็คือเป็นของไทยมาก่อน ถึงสี่ร้อยกว่าปี ดังนั้นเขมรยังหายังหาตัวเองไม่เจอเลย เขมรคือส่วนไหนส่วนไหน เพียงแต่ว่าพื้นที่นั้นมันเขียนมาว่ามาตั้งแต่ฟูนันมาเรื่อยๆนะครับก็เลยคิดว่าตัวเอง น่าจะเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่มาก่อนแต่พอมาเห็นความจริงแบบนี้แล้วก็อย่างที่ทราบเนาะนะครับ ก็น่าสงสารนะครับนะฮะ ส่วนปัจจุบันเราก็ไม่ว่ากันครับอยู่ใครอยู่มัน อย่าอยากยิ่งใหญ่ ก็พัฒนาตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปนะไม่ต้องคิดอะไรมากไม่ต้องซีเรียสมากเนาะนะครับแค่เป็นประวัติจะไปเอาอะไรมาก นะครับเอาปัจจุบันให้เจริญรุ่งเรืองดีกว่าเนาะนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับที่ชมนะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญครับสวัสดีครับ